สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในโครงการอยู่ให้เป็นกับ เอ็น ซี ดี เอ็น ซี ดี ไอ ซี ยู พบนายแพทย์กอบเกียรติดอนสกุลนะครับ พบกันอีกครั้งในซีรีส์ของอาหารนะครับ หลักการรับประทานอาหารให้มีประโยชน์เพื่อสุขภาพ ทานอาหารให้เป็นยา ไม่ใช่ทานอาหารให้เป็นยาพิษนะครับ เราพูดกันไปแล้วในเรื่องของเวลานะครับ และชนิดอาหาร สอง ประเภทก็คือคาร์โบไฮเดรตและโปรตีน วันนี้เราจะมาพูดในกลุ่มที่สามคือไขมันนะครับ อาหารประเภทไขมันนะครับ ก็จะมีแทรกอยู่ในทั้งในพืชและในสัตว์นะครับ หลักๆของอาหารประเภทไขมันที่เราต้องรู้จักนะครับ ก็คือ หนึ่ง คอเลสเตอรอล คอเลสเตอรอลเนี่ยร่างกายจะมาใช้เป็นโครงสร้างของร่างกายนะครับ จะมีอยู่ในผลิตภัณฑ์จากสัตว์นะครับ ได้มาจากเนื้อสัตว์ ได้มาจากนมเนยไข่แดง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากสัตว์นะครับ ร่างกายมาสร้างเป็นส่วนประกอบของเซลล์ ส่วนสำคัญต่างๆ ฮอร์โมน ร่างกายขาดไม่ได้ แต่นี่นะครับสำคัญ แต่เราจะไม่จำเป็นต้องไปขวนขวายทานหาทานเยอะนะฮะ เพราะว่าร่างกายเราสร้างเองได้ ถ้าเราทานน้อยร่างกายสร้างเยอะ ถ้าร่าง ถ้าเราทานเยอะร่างกายก็สร้างน้อย เพราะฉะนั้นก็เป็นอะไรที่สำคัญแต่โชคดีที่ร่างกายสร้างเองได้นะครับ ตัวที่สองก็คือไตรกลีเซอไรด์ อันนี้จะเป็นสิ่งที่เรามักจะไม่ได้ยินว่าโอ้กินไตรกลีเซอไรด์เยอะหรือน้อยนะครับ เรามักจะได้ยินคำว่าไขมันอิ่มตัว ไขมันไม่อิ่มตัว เพราะฉะนั้นทั้งสองตัวก็คือไตรกลีเซอไรด์ครับ แล้วเราก็จะมาพูดถึงไขมันอิ่มตัวนะครับ ไขมันอิ่มตัวนี่ก็เป็นไขมันที่ได้มาจากสัตว์ และก็ผลิตภัณฑ์จากสัตว์เป็นหลักนะครับ มีในพืชน้อยนะครับ มีส่วนใหญ่ที่มีในพืชก็มักจะเป็นพวกมะพร้าว ซึ่งทำให้เมื่อสกัดน้ำมันมะพร้าวหรือกะทิเราจะได้ไขมันอิ่มตัวเยอะหน่อยนะครับ ไขมันอิ่มตัวนี่ร่างกายจะใช้เป็นพลังงานเป็นส่วนใหญ่นะ ใช้เป็นพลังงาน เพราะฉะนั้นเราก็อย่าขวนขวายทานเยอะ เพราะเมื่อเราทานเยอะได้พลังงานเยอะเราก็จะอ้วน อ้วนและเราก็จะเป็นโรค เอ็น ซี ดี นะครับ ไอตัวไขมันเนี่ยอิ่มตัวเนี่ยโชคดีอีกเหมือนกัน ร่างกายสร้างเองได้ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องขวนขวายทานเยอะครับ ตัวสำคัญก็คือไขมันไม่อิ่มตัวเนี่ยครับ ซึ่งแบ่งเป็นเชิงเดี่ยวและเชิงซ้อนนะครับ พวกกลุ่มไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวและเชิงซ้อนเนี่ยก็มักจะได้จากพืชนะครับ พืชเป็นหลักนะครับ ในพืชตระกูลถั่วอะโวคาโดนะครับและอีกหลากหลาย อันนี้อยากให้ทำเป็นการบ้านคือให้เราไป ค้นในอินเทอร์เน็ตดูสักหน่อยว่าอาหารไขมันไม่อิ่มตัวมีอะไรบ้างเพื่อเราจะได้ไปหาทานเพราะอะไรครับเพราะเราสร้างเองไม่ได้ครับเราสร้างเองไม่ได้แต่จำเป็นต้องใช้งั้นเราต้องทาน นะครับเพราะฉะนั้นต้องไปหาทาน นะครับนอกจากมีในพืชแล้วก็จะมีในสัตว์ตระกูลปลาโดยเฉพาะปลาทะเลปลาทูน่าปลาแซลมอนนะครับแต่พวกนั้นมันแพงเราก็คงจะ ไปทานบ่อยๆไม่ดีเปลืองเงินแล้วก็มาทานพวกปลาน้ำจืดเราก็ได้ครับโดยเฉพาะปลาที่เป็นปลาหนังคือเกล็ดไม่มีครับพวกปลาสวายปลาดุก นะครับหรือให้ถูกกว่านั้นเราก็ไปกินพืชนะพืชตระกูลถั่วต่างๆแล้วก็การบ้านไปลองหาดูนะฮะมีพืชอะไรบ้าง นะครับ จำไว้นะฮะเราทาน ไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวเชิงซ้อน เพราะเราสร้างไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องหาทานนะครับฟังแล้วก็งงเอ้ยฉันจะทานไงดีก็มาสรุปกันดีกว่าครับ หลักในการทานอาหารไขมันนะฮะทานอาหารไขมันชนิดอิ่มตัวให้น้อยนะครับซึ่งอยู่ในพวกเนื้อติดมันอยู่ในหนังเลย เนื้อติดมันหนังเนี่ยไปกินเยอะนะฮะเพราะมันจะได้พลังงานเยอะนะฮะแล้วเราสร้างเองได้ด้วย ทานไขมันไม่อิ่มตัวซึ่งเป็นไขมันดีซึ่งร่างกายสร้างไม่ได้นะครับพยายามทานให้ครบนะครับแต่ระวัง <coughs> มันจะมีพลังงานแฝงมาด้วยนะฮะเพราะในพืชตระกูลถั่วก็จะมีคาร์โบไฮเดรตปนมาเยอะเหมือนกัน ก็พยายาม ควบคุมพลังงานด้วยไม่งั้นเราจะอ้วนแล้วก็เป็นโรค ข้อสุดท้ายนะครับก็คือน้ำมันพืชน้ำมันพืชนี่ได้มาจากพืชเพราะฉะนั้นมักจะเป็นไขมันไม่อิ่มตัวนะครับซึ่ง ถ้าปล่อยทิ้งไว้ในอากาศมันจะหืนทานไม่ได้ เราก็เลยไป ปรับปรุงโครงสร้างทำให้มันอยู่ตัวในอากาศทำให้ไม่หืนใส นั้นเมื่อไปโดนความร้อนไปทอดสักระยะมันก็จะเกิดการแปรรูปกลายเป็นสารที่ทำให้เกิดมะเร็งสารที่ทำให้เกิดการอักเสบในร่างกายทำทำให้เราเป็นเส้นเลือดอุดตันเป็นโรคที่ภูมิต้านทานที่มีการอักเสบเพราะฉะนั้นเราก็คง งดของทอดน้ำมันนะครับ ในเรื่องของไขมันเราก็มีหลักการแค่นี้นะครับเมื่อทบทวนครบทั้งเวลาและชนิดต่างๆแล้วถ้าเราทานตามนี้สุขภาพเราจะ ค่อนข้างดีระดับหนึ่งนะฮะ แต่คนที่ป่วยไปแล้วนะครับนั้นเราจะต้องมาโฟกัสกันอีกสักเล็กน้อยนะครับในตอนต่อไปซึ่งเราจะบอกถึงอาหารในโรคของพวกเบาหวานนะครับซึ่งก็จะทำให้เราอาจจะหายได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้ามีคำถามก็ทิ้งไว้ใน ไลน์ นะครับก็จะมี เจ้าหน้าที่มาบอกหมอให้ช่วยตอบไปเองนะครับแต่ใจเย็นๆอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ